อีกส่วนหนึ่งนะครับที่ใช้ในการจัดลำดับได้เหมือนกันนะครับ แล้วก็จะเป็นส่วนเครื่องมือที่ใช้ในการทำงานด้วยในวันนี้นะครับ กับ Object นะ มันจะชื่อว่านะครับ Selection Pane นะครับ Selection Pane Selection Pane ก็คือบานหน้าต่างนะครับ ที่เราจะเอาไว้ใช้ในการจัดเรียงลำดับวัตถุนะครับ ที่อยู่ในสไลด์นะครับอลองคลิก Selection Pane มานะครับ อ่าตอนนี้ Selection Pane จะอยู่ด้านข้างนะ นี่นะครับ ตัวไหนที่เราคลิกเลือกนะครับ มันจะเป็นไฮไลท์สีเข้มๆเห็นไหมครับ อ่าเดี๋ยวผมไม่เลือกก่อนนะ ผมคลิกเลือกปุ๊บอ่าตัวนี้ก็จะเป็นไฮไลท์นะครับไฮไลท์ก็คือตัวที่เราเลือกอยู่นะครับ มันจะอิงกัน ส่วนชื่อก็จะเป็นชื่อตาม shape ของวัตถุที่เราสร้างนะครับ oval วงกลมนะครับอ่าตัวเลขก็คือเป็นลำดับที่เราสร้างขึ้นมานะครับ ไล่กันไป ซึ่งชื่อตัวนี้เราสามารถที่จะแก้ไขได้นะครับ อ่าเราสามารถ double click แก้ไขได้ พิมพ์เป็นภาษาไทยก็ได้นะครับซึ่งการพิมพ์ชื่อตัวนี้นะครับ จะไปมีประโยชน์ตอนที่เราทำแอนิเมชันนะครับอ่าเดี๋ยวก็เดี๋ยวน่าจะได้เห็นว่ามันจะเป็นยังไงนะ ถ้าเราไม่พิมพ์ได้ไหมก็ได้นะครับ ก็แต่ว่าชื่อมันก็จะเป็น oval เป็น rectangle ไปเป็นเป็นชื่อของวัตถุนะครับ เมื่อมันมีหลาย ๆ ชิ้นเนี่ย เดี๋ยวเราจะงงนะครับ เวลาเราทำแอนิเมชันเนี่ยอ่าอย่างเราใส่รูปแบบไปหลายๆอย่างอันเนี่ยหลาย ๆ บรรทัดเนี่ย <coughs> มันจะเริ่มงงละ เพราะว่าชื่อมันซ้ำๆกันนะ เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยการตั้งชื่อในตัวของ Selection Pane เนี่ยก็จะช่วยทำให้เราทำงานง่ายขึ้นนะครับ แต่อาจจะเสียเวลานิดนึงในการที่จะต้องมาพิมพ์นะครับ แต่ก็เอาแค่พิมพ์ที่เราพอรู้ก็ได้นะครับ ไม่ต้องพิมพ์เต็มแบบผมก็ได้นะ อันนี้ผมแค่สาธิตว่ามันสามารถแก้ไขชื่อได้นะครับอ่ามันสามารถซ่อนได้นะครับ กรณีที่เราจัดการวัตถุอะไรบางอย่างอยู่เนี่ยนะครับ แล้วรู้สึกว่าวัตถุอื่นเนี่ยมันกวนมันกวนการทำงานนะครับ เราสามารถปิดตามันก่อนได้นะตัวปิดตาอยู่ตรงด้านขวานะครับ นี่นะครับสัญลักษณ์ปิดตาอยู่ตรงนี้นะครับ ถ้าเราไปคลิกมันก็จะเป็นการ hide หรือว่าซ่อนนะครับนะครับ เราอยากจะทำจัดการกับวัตถุ C นะ แต่วัตถุ B เนี่ยเข้ามาขวางนะครับ เราสามารถซ่อนชั่วคราวได้นะครับ ซ่อนนะไม่ได้ delete นะครับเมื่อเราจัดการวัตถุ C ต่างๆ เสร็จแล้วเนี่ย เราก็เรียกมันกลับคืนมาได้อ่าอันนี้ก็คือประโยชน์ของการใช้ตัวปุ่มซ่อนใน Selection Pane นะครับอีกตัวหนึ่งก็คือ <coughs> เวอร์ชัน สองพันสิบเก้า เนี่ยจะมีตัว ตัวล็อกเข้ามาแล้วนะครับ ตัวล็อกนี้ก็คือสามารถล็อกไม่ให้ตัววัตถุเนี่ยขยับได้นะครับ ล็อกไว้ชั่วคราวนะ อันนี้ก็มีประโยชน์มากเลยนะครับ ถ้าเราอยากจะเห็นรูปทรงอยู่แต่ เราไม่อยากให้มันเคลื่อนด้วยเนี่ย เราล็อกไว้ได้นะครับ อ่าล็อกไว้ก่อนแล้วเราก็ไปจัดการวัตถุที่เราต้องการจะปรับแต่งนะครับอ่ามันก็จะไม่มีผลกระทบอะไรกับวัตถุที่เราล็อกเนาะ ก็จะเป็น show all hide all นะครับ ซ่อนทั้งหมดโชว์ทั้งหมดนะครับ ตรงนี้นะ ลูกศรจัดลำดับ ขึ้นลงนะครับ ก็คือถ้าเราอยากจะให้น้ำเงิน ขึ้นมาอยู่ด้านบน สีเขียวนะครับ แล้วก็คลิกลูกศรขึ้น bring forward นะครับ อ่ามันก็จะขึ้นมาหนึ่งลำดับ นะครับ หรือเราอยากจะให้ น้ำเงินนะครับ ลงมาอยู่ล่างสุด เราก็ลากตรงนี้ก็ได้ครับ drag and drop นะครับ คลิกที่แท็บน้ำเงิน แล้วก็ คลิกซ้ายค้างไว้แล้วก็ลากจัดลำดับมันได้ อยากให้น้ำเงินลงมาอยู่ล่างสุดก็ลากมันลงมานะครับ อ่าเห็นไหมครับว่าตรงนี้มันจะอิงค่ากันนะ อันนี้ก็คือการใช้ select Selection Pane ในการจัดเรียงลำดับวัตถุนะครับอ่าอันนี้ บานหน้าต่าง Selection Pane นะครับ อันนี้ก็คือประโยชน์ของ Selection Pane นะ ก็ถ้าเรายังไม่ได้ใช้งานก็หรือว่ามันเกะกะ แล้วก็สามารถยืดหดได้นะครับ หรือว่าปิดไปก่อนก็ได้